สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ZAAB TODAY นะคะ ต่อเนื่องจากข่าวต้นชั่วโมงสำนักข่าวไทยที่เข้มข้นมาก
ถูกต้อง
ของเราก็เป็นวาไรตี้ข่าวที่เข้มข้นไม่แพ้กัน วันนี้อยู่กับพี่ก๊อฟเบญจพล มิ้วเขมสอนค่ะ
นึกว่าคุณจะบอกว่าเออของเราก็จะเบาลงมาหน่อยค่ะเราก็เข้มข้นไม่แพ้กันเหรอ
ไม่ค่ะเรา เราเข้มข้นไม่แพ้กัน แต่เราก็จะหลากหลายมากขึ้น
อ๋อเหรอ
วาไรตี้มากขึ้น
อ๋อเหมือนเมื่อเช้านี้
ค่ะ
ก็เท่าเทียมกัน
โอ้โห เท่าเทียมกันไม่มีใครอยากไปทำงานเลยพี่ก๊อฟ
<laughs> เอาอันดับแรกนะคือไม่อยากเปียก
เอาจริง
อันดับสองอากาศมันชวนนอนเหลือเกิน
อืม ใช่ วันนี้คุณผู้ชมท่านไหนที่เปลี่ยนใจไม่ไปทำงานแล้วอยู่บ้านก็ดูเราเยอะๆ แล้วส่งข้อความมาคุยกัน
เหรอ เอองั้น
ว่าสภาพอากาศที่บ้านคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้าง
เม้นมาบอกหน่อย
อ่า
นะฮะที่แฟนเพจช่องเก้าของเรานะครับว่าวันนี้คุณ
ค่ะ
หยุดงานหรือไม่
หลายคนเห็นสภาพอากาศแล้วเปลี่ยนใจคือฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะคะเพราะว่ามีคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะว่าช่วงนี้เนี่ยจะเจอกับมรสุมเป็นเหมือนพายุฤดูร้อนนะคะ
<laughs> ใช่ ใช่ อืม
เป็นลมที่มาจากจีน
คือแต่บางพื้นที่มันแบบมันท่วมรุนแรงไปไหมอ่ะ
อืม ใช่คือสภาพอากาศสำคัญมากเนอะตั้งแต่ต้นปีเราคุยกันเรื่องฝุ่น
โอ้
พี เอ็ม สองจุดห้า
ฮะ
หลังจากนั้นเราคุยกันเรื่องอากาศร้อน
ใช่
ร้อนมากระวังลมแดด
แล้วแป๊บเดียวเรามาคุยเรื่องน้ำท่วมแล้ว
เรื่องฝนเรื่องน้ำท่วมแล้วเผลอแป๊บเดียว
โอ้ เราอยากคุยเรื่องระวังหิมะตกอากาศเย็นควรจะใส่เสื้อสองสามชั้น
โอ้โหอันนั้นจะแย่ละประเทศไทยจะแบบเปลี่ยนแปลงขนาดนั้นอาจจะหนักเกินไปนิดนึง
เหรอ
ทีนี้มาดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความมาอย่างที่พี่ก๊อฟบอกนะคะเพจ
ฮะ
Facebook เก้า เอ็ม คอท นะคะ
ครับ
เพราะว่าฝนตกหนักในหลายพื้นที่โดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร ภาคตะวันออก
อืม
ฝนตกร้อยละหกสิบของพื้นที่
ครับ
กรุงเทพเนี่ยตกตั้งแต่เช้ามืดตอนนี้ยังตกปรอยๆอยู่เลยในบางพื้นที่หน้าช่องเก้าของเรายังฝนตกอยู่เลย
อืม ใช่ใช่ แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยคือถ้าถ้าในกรุงเทพนะเอออย่างผมผมอยู่ปผมอยู่ปทุมนี่นะ
ค่ะ
ผมผมตื่นไปเมื่อเช้าเนี่ยตอนไปใส่บาตรเนี่ยประมาณสักเจ็ดโมงเนี่ยมันเพิ่งตกแบบปล่อยๆเองนะ
ค่ะ
เออทำไมแบบว่าบางพื้นที่มันท่วมได้ขนาดเนี้ยคือเขาตกตั้งแต่เมื่อคืนป่ะ
ตั้งแต่เมื่อคืนเช้ามืดใช่ไหมเช้ามืดเรานอนนอนอยู่เรารู้สึกว่าอุ้ยทำไมเสียงฝนดังมาก
ใช่ไหม อ๋อ โอ้โอ้
ในกรุงเทพอ่ะแล้วคนต้องตื่นเช้าไปทำงาน
ครับ
แล้วเจอสภาพอากาศแบบนี้หลายคนบอกว่าไม่ไปได้ไหมถอดใจไม่ไปดีกว่าดูสภาพบนสะพานหลายคนอาจจะเห็นภาพที่แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์ว่าขึ้นสะพานแล้วเจอกับน้ำท่วมขังอยู่บนสะพาน
อืม ฮะ โอ้โห
คือสะพานทำไมถึงน้ำท่วมเพราะสะพานอยู่สูงแต่มีระดับน้ำที่ท่วมขัง
อืม แต่ก็ไม่แปลกนะเรายังเคยเจอน้ำท่วมบนทางด่วนเลย
ใช่ค่ะ
ก็สูงสูงเนาะจ่ายตังค์ไปแล้วด้วย
ก็ยังท่วมค่ะ
ก็ยังไปท่วมมันนั้นอยู่
แล้วด้านล่างก็ท่วมค่ะโดยเฉพาะพี่ๆน้องๆที่ขี่รถจักรยานยนต์นะคะ
ฮะ ครับ
ไปต่อไม่ได้
อืม
ทำยังไงดีก็ต้องหยุดแล้วบางคนก็ลงแล้วก็เข็นรถไปเรื่อยๆนี่บนสะพานก็น้ำท่วมขัง
อ๋อผมเห็นเมื่อเช้านี้เห็นเขาโพสต์กันอยู่จะจะเป็นมอเตอร์ไซค์แบบจอดเรียงกันเต็มไปหมดเลยแล้วเขาก็ถ่ายถ่ายเหมือนแบบเห็นข้างหน้าเป็นแอ่งน้ำเยอะมากแล้วเขาก็โพสต์ว่าไปต่อ
ใช่ค่ะ อืม
หรือเลี้ยวรถกลับบ้าน
ใช
เอ่อ
สะพานที่น้ำท่วมก็คือสะพานข้ามเพชรเกษมนะคะ
อ๋อ
แล้วก็สะพานข้ามเพชรเกษมช่วง บี ที เอส บางหว่า
แถวๆนั้นใช่ไหม
อันเนี้ยท่วมสูงแยกพระนกอะไรแบบนี้ค่ะ
โอ้ ครับ
ใครที่ไปแถวแถวมหาวิทยาลัยรามคำแหงเมื่อช่วงเช้าก็หนักเหมือนกัน
แต่รามคำแหงเนี่ยเอาจริงก็ท่วมมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะไม่ท่วมรถก็ติดอยู่แล้วนี่ท่วมรถติดหนักเลยเช้าวันนี้น้ำท่วมขังนะคะแล้วมันก็ต่อเนื่องไปถนนรัชดาภิเษก
เออ ใช่ ครับ
สะพานพระรามเจ็ด
อืม
วิภาวดีรังสิตดอนเมืองหลักสี่บางเขนลาดพร้าวสุทธิสารดินแดง
ก็แทบทั้งหมดแล้วนี่แทบจะทั้งกรุงเทพแล้วนี่
จุดที่รถติดบวกน้ำท่วมเพิ่มไปด้วยค่ะเช้าวันนี้
เหรอ
ค่ะ
โอ้โหงั้นเดชะบุญนะวันนี้อสมทเรารอดใช่ไหม
รอดรอดมิวเข้ามา
ปกติเราก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะทางเข้าเนี่ยโอ้โหอสมทเขาท่วมไม่เบาเหมือนกัน
ใช่ใช่เพราะว่าพื้นถนนจะค่อนข้างต่ำกว่าถนนด้านนอกใช่ไหมคะ
ใช่ ฮะเอาวันนี้เรารอด
และต้องเตือนฝนตกน้ำท่วมแบบนี้มีอุบัติเหตุนะคะ
ครับ
หลายจุดมีอุบัติเหตุดังนั้นขับรถก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ
อืม ฮะ
ทีนี้ค่ะชลบุรีเห็นภาพแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์
ครับ
ชลบุรีก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่หนักมากนี่คือภาพที่ชลบุรี
เออเหมือนเหมือนบางพื้นที่ในศรีราชาเนี่ยไปครึ่งคันรถเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้วนี่แล้วน้ำบางทีน้ำไหลเร็วนี่ค่ะ
โอ้โหนี่นี่ อ๋อเมื่อกี้ศรีราชาโอ้โห
ศรีราชาชลบุรี
ครับน่ากลัวน่ากลัว
คือไม่ใช่ไม่ใช่แค่น้ำท่วมเฉยๆเห็นกระแสน้ำไหมคะ
เออแรงมาก
น้ำแรงค่ะ
นี่เหมือนน้ำป่าไหลหลากเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหโอ้โห
นี่ค่ะ นี่
วิน่ากลัวจังเลยอะ
รถใหญ่ยังไปไม่ได้เลย
ครับ
รถเล็กจะยังไง
โอ้โห
ไปต่อไม่ได้จริงๆและน้ำท่วมอยู่ฝนก็ตกเพิ่ม
โอ้
นี่ปริมาณน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆไฟดับหลายจุดนะคะ
ครับ
สายไฟขาด
เออ
ไฟดับและวันนี้ฝนยังตกอยู่ค่ะ
อือหือ
วันนี้น้ำยังท่วมอยู่ต่อเนื่องค่ะ
โอ้โหนี่นี่รถเก๋งคันเมื่อสักครู่
อุ้ย
โอ้โห
จะถึงแบบ
ถึงแล้วถึงห้องเครื่องแล้ว
เกือบเกือบเกือบมิดหลังคา
เพราะว่าสูงมาถึงเขาเรียกว่า
ถึงเอวคนน่ะ
เออฝากระโปรงรถอ่ะมันถึงแล้วไงเฮ้ยอย่างนี้ผมแอบคิดไปถึงพวกรถที่เขาใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าวิ่งได้ไหมอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิคงต้องจอดอยู่บ้านหรือเปล่าช่วงนี้นะคะถ้าอยู่ในพื้นที่ที่น้ำท่วมอ่ะ
โอ้ เออ
อืม
โอ้โห
เห็นใจมากๆจริงๆและหลายคนบอกว่าก็ไม่อยากออกจากบ้านด้วยสภาพอากาศสภาพน้ำท่วมแต่ก็ต้องออกไงต้องไปทำงานไงแล้วจะทำยังไงจะไปยังไงกันเนี่ย
อืม ใช่ใช่ เอออ่ะได้ได้แต่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้นะฮะฝนจะไม่ตกหนักเพิ่มแล้วกันเอาจริงเนี่ยแค่ตกไปปล่อยก็แย่แล้วเธอสภาพเป็นแบบนี้ที่ชลบุรีเนี่ย
แต่ อื ม แต่กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนว่าวันนี้ก็อาจจะต้องเผชิญกับฝนอยู่นะคะ
โอ้โห
ต่อเนื่องวันนี้คือตอนนี้ห้าสิบเก้าจังหวัดที่กรมอุตุนิยมวิทยาเตือน
เหรอ
ว่าฝนจะตกหนักนะคะเรามีแผนภาพให้ดูแบบนี้
อืม ครับ
คือหลักๆเนี่ยค่ะภาคเหนือ ภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ครับ
พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่
อ๋อสูงอยู่สูงอยู่
อีสานนี่ประมาณร้อยละสี่สิบ
ครับ
แต่ที่เบาหน่อยคือภาคใต้ ทั้งภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตกเนี่ยประมาณร้อยละยี่สิบร้อยละสามสิบของพื้นที่ภาคใต้จะตกน้อยหน่อยในช่วงนี้นะคะ
อืม ครับ โอ้โห ก็เอาจริงๆแล้วก็คือตกไปทั่วทั้งประเทศนั่นแหละ
อืม ใช่ค่ะ
เออเพียงแต่ว่าภาคใต้
แต่มากหรือน้อยแตกต่างกันออกไป
ภาคใต้น้อยที่สุด
ค่ะ
โอ้โห
อืม
อ้าวก็ขับรถก็ระวังกันนิดนึง
ใช่ค่ะ
นะฮะ ถนนก็ลื่นด้วย
อืม
อืม
ดูแลสุขภาพด้วยแต่หลายพื้นที่บอกว่าฝนตกดีกับเขา โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนืออย่างเชียงใหม่เชียงรายที่เผชิญกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
อ๋อก็เออ
พอมีฝนมา ช่วยเรื่องฝุ่นให้มันจางลงเบาบางลง
ก็ล่าสุดเขามีภาพไงตอนที่เครื่องบินน่ะกำลังแบบ take off ออกไปอ่ะเนี่ยเนี่ยเอออันนี้แหละ คือแบบพอขึ้นไปไม่ไม่นานเลยคุณผู้ชมเหมือนหายเข้าไปในกลีบเมฆเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย เนี่ยเพิ่งขึ้นเองนะดูสิ หายไปเลย
หายวาบไปเลย
นี่คือฝุ่นพีเอ็ม สองจุดห้า นะฮะ
ค่ะ
โอ้โหเออนี่พอฝนตกปุ๊บก็ดีกับเขา
ก็ช่วยช่วยค่ะเพราะว่าจากก่อนหน้านี้เนี่ยจังหวัดเชียงใหม่ก็คือสภาพอากาศแย่ที่สุดอันดับหนึ่งของโลกใช่ไหมคะ
เออ อืม
พอตอนนี้เหมือนลดอันดับลงมาเป็นอันดับสิบของโลกแต่ก็ยังยังยังหนักอยู่ดีแต่ฝนก็ช่วยได้
ครับ ที่เชียงใหม่เขาจะแก้ปัญหานี้ยังไงเนาะเพราะว่าเจอทุกปี
ยากมากเลย ค่ะ
แล้วเจอเนี่ยคือเจอหนักมากๆอ่ะ จะให้เขาย้ายบ้านมันก็ไม่ใช่เรื่องอะเนาะ
เสียดายค่ะเพราะว่าเราเคยมองว่าเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่สภาพอากาศดีอากาศเย็น
ใช่ ใช่
หลายคนอยากจะย้ายไปอยู่เชียงใหม่ด้วยซ้ำในช่วงวัยเกษียณ
จริง จริง
แต่ตอนนี้พอมันเจอปัญหาเรื่องฝุ่นมันก็จะกระทบกับภาพรวมเยอะเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยอะไรด้วยเรื่องของสภาพเศรษฐกิจในพื้นที่ด้วย
อื ม เออเนอะแก้แก้ไขปัญหายังไงดีเนอะ
อืม
อืมอืมเห็นใจจริงๆนะครับ
ค่ะ
อ่ะไปอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับเอ่อคุณผู้ชมเชื่อไอ้คำว่าเดจาวูไหม
ภาพที่เหมือนเอ๊ะเราเคยเห็นมาแล้วหรือเปล่า
เออเอ๊ะคือผมดูแล้วผมรู้สึกว่า
มันคุ้นๆ
เหมือนคุ้นๆน่ะเหมือนคุ้นๆน่ะและไอ้เหตุการณ์ครั้งที่แล้วเนี่ยฮะมันก็ยังไม่เคลียร์เลย นะฮะผมกำลังพูดถึงกรณีที่ว่ามอเตอร์ไซค์ครับขึ้นไปวิ่งบนทางด่วน
ค่ะ
มันมีคำถามแรกมาเสมอครับว่า ขึ้นไปยังไง
เพราะว่าทางด่วนก็ต้องมีด่านเก็บเงินเนาะ
ต่อให้ขึ้นไปจากทางลงก็เถอะไม่มีอะไรไปห้ามเขาได้เลยเหรอ
อ๋อ
มันงงไหมล่ะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกแล้วครับท่านลองชมภาพดูครับคุณผู้ชม เนี่ยคุณผู้ชมดูสิ เนี่ยแล้วคือแบบไอ้ครั้งที่แล้วที่เราเคยเล่าไว้นะยังขี่อยู่ริมริมใช่ไหมริมขวาหรือริมซ้ายผมจำไม่ได้แน่แต่อันนี้ฮะขี่เหมือนเป็นปกติเลย
ค่ะ
เหมือนวิ่งอยู่บนถนนเนี่ยนะฮะ
แล้วบางบางจังหวะไปแช่ขวาด้วย
แซงไปแซงมา ได้คือคือคือต้องดูภาพไปเรื่อยๆมีปาดซ้ายปาดขวาคือขี่แบบชิลมากๆแล้วของห้อยอยู่ด้วยที่แฮนด์มอเตอร์ไซค์คนเขางงฮะ
หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ ค่ะ
เหมือนผมอะงงจริงๆเขาขึ้นไปได้ยังไงนะมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับเขาก็ขี่ขึ้นไปฮะบนทางด่วนนะฮะแถวแถวถนนพระรามเก้านะครับเขาขี่ไปแล้วเนี่ยเขามุ่งหน้าไปลงแถวแถวแจ้งวัฒนะทำไมมุ่งหน้าลงตรงนั้นเพราะว่าตำรวจคุณผู้ชมครับสามคันไปวิ่งไล่จับเขา
อืม
เออนี่อันนี้นี่นี่นี่ภาพมาเลยเห็นไหมเห็นไหมนี่โอ้โหดูดูท่าเขาสิคุณดูท่าเขาสิ ตั้งใจบิดหนีเห็นป่ะ
อืม
ขึ้นไปได้ยังไงอ่ะงงมากๆเลยอ่ะผมว่าเรื่องนี้นะสุดท้ายมันเป็นวาระแห่งชาติแล้วนะ มันต้องมีคำตอบฮะว่าขึ้นไปได้ยังไงเพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยถ้าหากว่าการขึ้นไปแบบนี้ แล้วมันไปเกิดอุบัติเหตุบนทางด่วน มันจะไปกันใหญ่ครับ ไม่ต้องพูดถึงกฎหมายแล้วมันมีกฎหมายแน่ๆว่าห้ามขึ้นนะฮะห้ามขึ้นเพราะอะไรพอเดากันได้หนึ่ง มอเตอร์ไซค์เนี่ยฮะมันอยู่ในประเภทของเนื้อหุ้มเหล็ก
อืม
ถูกไหม คุณขึ้นไปเนี่ยถ้าหากว่ามีการเฉี่ยวชนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดการเสียชีวิตสูงอยู่แล้ว
ค่ะ แล้วบนทางด่วนก็จะใช้ความเร็ว
ถูกต้องครับ
รถจักรยานยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่ไม่สามารถใช้ความเร็วได้เท่ารถยนต์หรอก
หรือต่อให้เป็นรุ่นที่มีความเร็วสู้กับรถยนต์ได้ที่ผมบอกไปคุณก็เป็นเนื้อหุ้มเหล็กอยู่ดีเขาถึงไม่อนุญาตให้ไปใช้ในพื้นที่ที่มันต้องมีการใช้ความเร็วขนาดนี้
อืม ค่ะ อืม
นะฮะเอาไปดูกฎหมายกันหน่อยหนึ่ง ผมเห็นกฎหมายตอนแรกผมก็แบบ อืมแอบแอบแอบอึ้งตรงท้ายๆนะเดี๋ยวลองฟังกันดูนี่แหละ
โทษปรับใช่ไหมคะ
ขึ้นมาแล้ว นี่ฮะโทษปรับ เฮ้ย หนึ่งพัน บาทเองเหรอ
อืม
ต้องใช้คำนี้จริงๆนะมันมันดูเหมือนน้อยไปอะฮะเนี่ยฮะ ตามพระราชบัญญัตินะครับจราจรทางบก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับมาตรา หนึ่งสามเก้า ในระเบียบเกี่ยวกับการจราจรในทางพิเศษนะฮะพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จึงห้ามมิให้รถจักรยานยนต์วิ่งในทางพิเศษ ผู้ใดฝ่าฝืนครับถือว่ามีความผิดตามกฎหมายต้องถูกระวางโทษปรับสูงสุดไม่เกิน ไม่เกินด้วยนะ ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
อืม
มันน้อยไปไหมอ่ะ
ค่ะ
คือมัน เคสมันแบบ มันอันตรายถึงชีวิตไงครับและอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุในการใช้ความเร็วได้มันโทษปรับมันมันมันบางไปไหม
อืม ค่ะ หลายคนเขาก็มองค่ะ
อืม
เรื่องของข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการทำผิดกฎจราจรเนี่ย
ครับ
บางอย่างโทษปรับมันค่อนข้างเบา คนก็เลยไม่เข็ด
อืม
ไม่ใช่เฉพาะกรณีลักษณะนี้หลายๆกรณี
ใช่
โทษปรับ่มันน้อยไปนิดนึง
ใช เออนั่นน่ะสิเราควรจะมีเอาจริงๆก็พูดหลายรอบแล้วอะในรายการเรามันน่าจะมีการทบทวนอะไรเกี่ยวกับกฎหมายในบ้านเราไหมฮะให้มันแบบว่าเข้มข้นกว่านี้
ค่ะ
ใช่ไหมไม่งั้นมันก็จะมีเคสอะไรอย่างเงี้ยฮะมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆมันมันปรับเบาไป
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
อ่า แล้วดูไม่กลัวตำรวจเลยเนาะ
ก็
ตำรวจขี่ตามก็ขี่หนีแบบ
ก็บอกแล้วไง
<laughs> ไม่กลัวเลยอ่ะ
ก็เนี่ยดูสิ
เออ น่าแปลกใจ
แล้วเนี่ยอย่างที่บอกมันเหมือนเดจาวูอ่ะมันเคยเกิดขึ้นแล้วไงฮะแล้วก็เดี๋ยวจะต้องมีการไปพูดคุยผมว่าเอาชัดเจนนะทำยังไงไม่ให้ขึ้นไปอีกมันไม่ใช่ครั้งแรกอะครับ
อืม ค่ะ อืม
มันต้องไม่มีแล้วใช้คำนี้ดีกว่ามันต้องไม่มีแล้วฮะ
อันตราย อันตรายมากจริงๆ
อืม ครับ
ส่วนเรื่องนี้ค่ะ เป็นเรื่องที่แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์ แม่ลูกคู่หนึ่ง ลูกเนี่ยเป็นลูกชายสองขวบเอง
ฮะ
แต่สภาพแม่เนี่ยเหมือนคนเมา แล้วพาลูกเดินไปเรื่อยๆ เดินไปนั่นเดินไปนี่อยู่ริมถนน
เออ
เอ่อ ว่างๆก็นั่งพัก ลูกก็นั่งด้วย บทจะนอนก็นอนริมถนน ลูกก็นอนตรงนั้นด้วย
อืม
แล้วพลเมืองดีเขาเห็น
ครับ
แล้วเขาก็เป็นห่วงเด็ก
เออ
เขาก็เดินตาม แต่แม่เด็กด่าพลเมืองดีด้วยนะ
ด่าว่าอะไรอ่ะ
ต่อว่าพลเมืองดี คือด่าแบบพูดไม่รู้เรื่องอ่ะพี่ก๊อฟ
ครับเออเออ
โวยวายโวยวาย
เออ
แล้วก็พาลูกหนีไปเรื่อยๆ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วอันนี้คืออะไรจอดทิ้งไว้อย่างเงี้ยเหรอ
ก็ทิ้งไว้อย่างนี้แล้วแม่ก็นอนลูกก็นอน้ริมทางแบบนี้ค่ะ
โอ เฮ้ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านรัตนโกสินทร์สองร้อยปีรังสิตปทุมธานีนะคะ
ครับ อื ม
พลเมืองดีประสานตำรวจสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ค่ะ แล้วก็ลงพื้นที่ไปด้วยความเป็นห่วงนะคะ แม่เนี่ยอายุสามสิบเจ็ดค่ะพี่ก๊อฟ
ครับ
ลูกเนี่ยอายุแค่สองขวบเองเป็นลูกชายนะคะ
อืม
พยายามจะช่วยแต่แม่เด็กพาลูกหนีเห็นไหมพลเมืองดีเห็นเดินตามกับพาหนีพาหนีโวยวายพูดจาไม่รู้เรื่องเข็นหนีตลอดเลย
เออ
พลเมืองดีเขาตามดูไปเรื่อยๆนะต้องขอบคุณพลเมืองดีมากๆเลยนะคะอ่ะนอนตรงไหนเอาตามไปดูหยุดอยู่ตรงไหนก็ตามไปดูเป็นห่วงเด็กเพราะอะไรรู้ไหม
ฮะ ครับ อืม
มันมีจังหวะที่เหมือนแม่เด็กอะพยายามจะเข็นลูกออกถนนใหญ่
อุ๊ย
อ่าพยายามจะออกถนนใหญ่ซึ่งก็ยิ่งน่าเป็นห่วงเขาไปใหญ่เลยสุดท้ายนะคะพลเมืองดีอาสาบอกว่าไปเดี๋ยวหาที่หลับที่นอนสบายๆให้
ฮะ
สุดท้ายมาช่วยเหลือได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
ตำรวจสภ.คลองหลวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปทุมธานีแอดมินกลุ่มข่าวรังสิตถึงรังสิตลงพื้นที่ไปช่วยค่ะนี่นะคะ อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เบื้องต้นขอบคุณพลเมืองดีท่านนี้มากๆที่ไม่ปล่อยผ่านคือเดินตามไปถามไปเสนอความช่วยเหลือประสานเจ้าหน้าที่คือทำให้ทุกขั้นตอนเลยอะพลเมืองดีท่านเนี้ย
อืม ครับ เขายอมให้ช่วยไหม?
ตอนแรกไม่ยอมให้ช่วย
เออ
ไม่ยอมเลยไม่ยอมให้ช่วยแล้วก็พูดจาไม่รู้เรื่องโวยวายคือสภาพแม่คือเมามากอะค่ะ
ครับ อืม
คือไม่แน่ใจว่าเมาอะไรด้วยซ้ำ
อืม
เมาพูดไม่รู้เรื่องตะโกนโวยวายใส่เจ้าหน้าที่สุดท้ายพอเจ้าหน้าที่ไปช่วยเจ้าหน้าที่ทำแบบนี้นะคะคือไปคุยกับแม่ก่อน
ครับ
แนะนำคุณแม่ก่อนว่าแม่มันมีกฎหมายนะต่อให้เป็นลูกแท้ๆของแม่ก็ตามแต่แม่จะพาลูกมาแบบนี้ไม่ได้
อืม
พาเด็กมาเสี่ยงอันตรายไม่ได้มีกฎหมายคุ้มครองเด็กอยู่
ใช่ ถูกต้อง
อันดับแรกเจ้าหน้าที่ไปคุยกับแม่ก่อน
ครับ
ทำความเข้าใจกับแม่ว่าแม่ทำแบบนี้มันผิด แม่ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่มาช่วย
ครับ
แม่จะมาด่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้
อืม
สองเลยคือพาแม่และเด็กนะคะเข้ารับการสงเคราะห์และคุ้มครองสวัสดิภาพที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดปทุมธานี
อืม
พาไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยก่อน
ครับ
แล้วก็ค่อยไปคุยกันอีกทีว่าแม่ยังไงแม่เมาอะไรทำไมแม่พาเด็กมาตะเวนแบบนี้แม่เลี้ยงลูกไหวไหม
อา
ต้องถามให้ชัด
เออ
ว่าแม่จะเลี้ยงต่อไหวไหม
คือทั้งหมดทั้งมวล ก็คือเพื่อความปลอดภัยของเด็กอะแหละ
ถูกต้องค่ะทุกคนคือสงสารเด็กค่ะ
เออ ครับ
หลังจากนั้นส่งแม่ค่ะไปประเมินสภาพจิตใจที่โรงพยาบาลปทุมธานีว่าสภาพจิตใจแม่เป็นอย่างไร
อืม
มีอาการป่วยทางสุขภาพจิตหรือไม่อย่างไรหรือแค่เมาเฉยๆ
อืม
หรือเมาเรื้อรังหรือเมาครั้งคราวอันนี้มันต้องชัดไงว่าเออสภาพจิตใจเป็นยังไง
อืม คือโดยรวมก็คือว่า พร้อมที่จะเลี้ยงลูกไหม
พร้อมหรือเปล่า อืม
เออ ถ้าไม่ พร้อม เนี่ย มันก็ต้องพูดคุยกัน
ค่ะ
ใช่ไหม ไปรักษาตัวเองให้เรียบร้อยก่อน
ใช
แล้วค่อยมาดูแลลูก
่ สุดท้ายก็ประสานสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชัยนาทนะคะไปที่บ้านของแม่เด็กเพราะว่าแม่เด็กเนี่ยมีชื่ออยู่ทะเบียนบ้านที่จังหวัดชัยนาท
ครับ ครับ
ก็ไปตามหาว่าแม่เด็กมีญาติพี่น้องคนอื่นหรือไม่
อืม
อ่ะแล้วพ่อเด็กอยู่ไหน
เออ
แล้วแม่เด็กมีตายายปู่ย่าที่พร้อมจะดูแลเด็กหรือเปล่า
ครับ
เผื่อถ้าตัวแม่เด็กไม่พร้อมจะดูแลลูกก็อาจจะให้ทางญาติทางครอบครัวที่เขาพร้อมมารับเด็กไปดูแลแต่ถ้าไม่
คนในครอบครัว
แต่ถ้าไม่มีใครพร้อมเลยเด็กก็ต้องอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ที่บ้านพักเด็กอย่างเงี้ยค่ะ
อา มันเป็นขั้นตอนไปอะนะ
ใช่ค่ะที่มิวเล่าให้ฟังเนี่ยคือจะต้องเห็นภาพว่ามันมีขั้นตอนของกฎหมายแบบนี้
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าคุณเป็นพ่อเป็นแม่เด็กแล้วคุณบอกว่าลูกฉัน
อืม
ฉันจะพาไปไหนก็ได้
อืม
ฉันจะทำอะไรกับลูกฉันก็ได้แบบนี้มันไม่ถูกต้องเพราะทั้งหมดทั้งมวลเด็กต้องปลอดภัย
ครับ ใช่
อืม
โอ้
คนเห็นภาพนี้ก็คอมเมนต์กันเยอะนะคะมันก็จะมีคำที่เราคุ้นหู
โฮ
มีลูกเมื่อพร้อม มีแม่เมื่อพร้อม
เออ
คือมันต้องพร้อมจริงๆ
และมีคำว่าเด็กเลือกไม่ได้ด้วย
สงสารเด็กที่สุดเลย
อืม
อืมแล้วเพิ่งสองขวบก็ยังไม่รู้ภาษาเนาะ อืม
อืมคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้นะฮะเราเคยเล่าเคสที่ว่ามีการทำคลอดบนเครื่องบินจำได้ไหม
ค่ะ
เออที่เป็นแบบว่าเหมือนคุณหมอใช่ไหมนายแพทย์บนเครื่องบินแล้วเขาก็มาโพสต์ว่าโอ้โหเนี่ยทำงานตรงนี้มาตั้งนานเพิ่งได้ทำคลอดครั้งแรกเป็นเด็กชายด้วยเออนะล่าสุดฮะมีการคลอดอีกแล้วนะฮะแต่ว่าเป็นการเดินทางที่ไม่ใช่เครื่องบินฮะครั้งนี้เป็นเรือเฟอร์รารี่
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ อืม หรือเฟอร์รี่
นะครับ เออเฟอร์รี่เออ
<laughs> เฟอร์รารี่จะแพงไปนิดนึง
ชินไงขึ้นบ่อย <laughs> เออเรือเฟอร์รี่ฮะนะฮะเป็นครอบครัวดีกว่าในข่าวเขาบอกว่าเป็นสาวชาวกัมพูชาแต่จริงๆก็คือเขาไปทั้งครอบครัวมีคุณพ่อมีคุณแม่นะฮะผมอยากให้ฟังเสียงมากเลยทีมงานนี้มีเสียงไหมมีไหมอยากให้ฟังก่อนเลยเดี๋ยวเล่าให้ฟังอยากให้เห็นน้ำใจของคนไทยก่อนลองฟังดูฮะน่ารักน่าเอ็นดูไหม
ค่ะ ค่ะ
นอกจากว่าจะช่วยสาวคนนี้นะฮะชาวกัมพูชาในการคลอดเด็กแล้วเนี่ยนะคนแถวนั้นทั้งหมดฮะถ้าหากว่าตั้งใจฟังหน่อยมันจะมีประโยคที่แบบน่ารักมากคือเอาไปเอาไปรับขวัญหลาน
ใช่
นี่คือคนไทยฮะ
กลายเป็นหลานเป็นหลานของทุกคนบนเรือ
ให้เงินกันใหญ่เลย ใช
ทุก่คนบนเรือรู้สึกผูกพันไปด้วยเลยอ่ะ
คนไปเม้นเงินเต็มเลยนะบอกโอ้โหน่ารักจังเลยเกิดมาปุ๊บมีความรักรออยู่เยอะแยะมากมายเลย
ใช่ แล้วคนก็ให้สตังค์
เนี่ยผมบอกว่าน่ารักจังเลยถึงบอกอยากให้ฟังเสียงก่อนดูสิรับขวัญหลานรับขวัญบางคนเดินไปหงไปหอมอะไรเงี้ยน่าเอ็นดูต้องบอกว่าครอบครัวนี้โชคดีฮะบนเรือนี้มีพยาบาลอยู่ด้วยพอดี
ค่ะ
เขาเลยช่วยในการทำคลอดนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคมนะครับบนเรือเฟอร์รี่นะฮะลำนี้ เอฟ สี่ เออ เอฟ สี่ นะฮะเขาเออเป็นการข้ามนะจากฝั่งเกาะช้างมาเทียบท่าที่ฝั่งอำเภอแหลมงอบที่จังหวัดตราดนะแต่ว่าอันเนี้ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือจะถึงฝั่งอยู่แล้วคุณผู้ชมจะเทียบท่าอยู่แล้วแต่น้องคงแบบรอไม่ไหวอ่ะ
อ๋อ ไม่ไหว หนูอยากเกิดบนเรือ
เอออยากรับความรักทั้งหมดที่อยู่บนนั้น่นะฮะก็เลยคลอดออกมาซะก่อนนะฮะน้ำหนักล่ะน้ำหนัก
<laughs> ใช
สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือทายซิว่าลูกคนนี้คุณแม่คลอดมาแล้วเป็นคนที่เท่าไหร่
ต้องหลายคนแล้วแหละ
คนที่ห้า
ใช่ไหม
คนที่ห้าก็
แล้วคลอดแบบธรรมชาติออกมาได้เลยอย่างนี้ไงอืม
ก็ถึงจะบอกว่าดีไปอย่างนึงว่าคลอดง่าย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคนที่ห้าแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรบ้างนะคะ คนที่ห้า มีน้ำหนักเด็ก มีอะไรนะ เอฟ สี่
เฮ้ยคุณเนี่ยนะคุณมิวนะ
ก็ก็มันก็ไม่ใช่บนรถถ้าบนรถมิวก็จะต้องถามทะเบียนรถมีทะเบียนเรือไหมล่ะอะ
เพราะเนี่ย พอคุณทำรายการเนี้ยคุณก็จะแบบว่าทำไมคุณเปลี่ยนไปคุณมิว
ไม่รายการข่าวมิวก็เป็น
เหรอเป็นเหมือนกันเหรอ
<laughs> เป็นเหมือนกัน
เอาเอาในเมื่อมิวขอมาทีมงานหามาไม่ได้แต่ผมหามาให้ฮะ ผมหามาให้เองเลยฮะเก้าศูนย์หกครับ
อะไรอ่ะ จากไหนอ่ะ
อืม
จริงเหรอพี่ก๊อฟ
ผมหามาให้แล้วกันนะ
เหรอ
อ่ะนะทีมงานวิเคราะห์ใหญ่เลยทะเบียนเรือ
อ๋อทะเบียนเรือ
เนี่ยผมหามาให้เพื่อคุณผู้ชมและมิ้วเลยนะ
สุดยอดเลยอ่ะ
เออ
ก็
อ๋ออะไรนะลืมเด็กอ๋อไม่ลืมฮะสุดท้ายเจ้าหน้าที่กู้ชีพอาสากู้ภัยเขาช่วยเรียบร้อย
มิ้วมีให้เพิ่มอีกนะ
ปลอดภัยแล้วทั้งแม่ทั้งเด็ก
คลอดเด็กวันที่สิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
แน่ผมนึกว่าคุณมีข้อมูลเกี่ยวกับข่าว
เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสิบเจ็ดมีนาคม
เนี่ย เนี่ยนะมิวนะ
เวลาเกิดไง
คุณเริ่มแบบลงลึกแล้วนะผมจะบอกให้นะ
ก็คุณผู้ชมจะได้แบบเออเลือกได้ว่ามีหลายๆตัวเลือกตัวเลข
เก้าศูนย์หก เอาเมื่อกี้อะไรนะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
หูมันเริ่มมันเกินหกตัวแล้ว
อ่ะแต่มันมีเลขซ้ำนะสิบเจ็ดกับเจ็ด
เหรอ
เจ็ดนาฬิกา
ไป ไปแล้วมิ้วไปเยอะกว่าผมแล้วผมบอกให้
อ่ะมาดู
ไปเยอะแล้ว
มาดูเรื่องนี้
ครับ
เรื่องของพี่ๆกู้ภัยกู้ชีพกู้ภัยเขาทำงานด้วยจิตอาสาจริงๆต้องชื่นชมมากนะคะคือกำลังย้อมปิดผมขาวกันอยู่
ฮะ จ้ะ อ่าอ๋อคลิปนี้น่ารักจังเลย
อ่า ย้อมปิดผมขาวผมงอก
ฮะ เออ
ปรากฏว่ามีแจ้งมาว่ามีเด็กตกน้ำจมน้ำให้ไปช่วยเด็ก
ฮะ
เห็นไหมกำลังปิดผมขาวกันอยู่เห็นไหม
เออเออช่วยกันอยู่นะ
ใช่
ครับ
และพี่ๆทั้งสามคนนี้ ยังปิดผมขาวไม่เสร็จยังไม่ได้ล้างเลยอ่ะ
กล่องมันก็ต้องผัดกันไงผัดกันป้ายให้เสร็จก่อนเดี๋ยวล้างทีเดียว
ยังไม่เสร็จเลยปรากฏว่า
ฮะ
ช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงได้รับแจ้งว่าที่อาคารโบเบ้
ครับ นี่ไงนี่ไง
ที่อาคารโบเบ้พี่
ครับ
เด็กตกน้ำคลองแสนแสบ
ครับ
คว้าอุปกรณ์เลยไปช่วยเด็กค่ะ
ไปแล้วนะ
ไปทั้งอย่างนั้นเลยค่ะ
เมื่อกี้บนหัวยังแฉะๆอยู่เลยนะ
ถูกต้องค่ะทีมอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูจุดนางเลิงนี่ไปช่วยเด็กเห็นไหม
เอ อสุดยอด ฮะ อันนี้ภาพตอนช่วยใช่ไหม
เด็กผู้ชายอายุประมาณ เจ็ดถึงเก้า ปีประมาณนี้ค่ะ
ครับ
แล้วเด็กลอยคออยู่ในน้ำเป็นสิบนาทีแล้วแล้วเด็กสภาพอ่อนแรงมากพี่ๆรีบไปช่วย
อืม
แล้วสงสัยก็คงจะขออนุญาตก็ล้างน้ำยาย้อมในน้ำได้เลย
ใช่ออกมาปุ๊บผมก็ดำอะไรของคุณเนี่ย
<laughs>
ไม่ใช่สิ
ไม่มีคนไปแซวชาวเน็ตไปแซวว่าโอ้ดีเลยนี่ชาวเน็ตบอกแบบนี้นะคะบอกพี่ๆค่ะไม่ต้องย้อมผมปิดผมงอกอะไรทั้งนั้นต่อให้พี่ๆผมงอกพี่ก็หล่อ
เออ ครับ เออ พี่เท่
พี่เท่มากใจพี่หล่อ
ใช่ จริง
ใจพี่เท่มากไม่ต้องไปปิดผมขาวอะไร
สุดยอด
จะผมขาวยังไงเราก็ชื่นชมพี่อยู่ดี
เออปรบมือให้
นะ อืมยอดเยี่ยมค่ะ
ผมแอบเป็นห่วงตอนที่เขาขึ้นมาจากน้ำเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
คือจังหวะไอ้ที่ไอ้ตัวที่ป้ายไปที่หัวมันเปิดมาที่หน้าเนี่ย <laughs> มันจะมันมันจะติดอยู่สองสามวันนะ
น่าจะติดสีดำ
<laughs> ครับพักก่อนไหม
ค่ะ พักก่อนค่ะ
เอาพักก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาฮะ